ขณะนี้มาดูเรื่องอุทาหรณ์ที่มาเตือนใจหลายๆคนนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแล้วก็เกิดขึ้นโดยเหตุไม่คาดฝันนี้มีเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับขณะที่เขาได้เข้าห้องน้ำก็มีงูเลื้อยออกมานะครับฉกเจ้าหน้าที่ก็กู้ภัยต้องนำตัวผู้บาดเจ็บนะครับส่งโรงพยาบาลแล้วก็จับงูปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ อาสาสมัครกู้ภัยฉะเชิงเทราช่วยกันนำงูเหลือมขนาดใหญ่ลำตัวยาวประมาณสามเมตรออกจากคอห่านที่อยู่ในห้องน้ำของบ้านพักหลังหนึ่งหมู่บ้านบูรพาซิตี้ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง หลังเจ้าหน้าที่เจ้าของบ้านนะครับหลังดังกล่าวแจ้งว่างูได้ฉกคนที่อยู่ในบ้านขณะเข้าห้องน้ำโดยหน่วยกู้ภัยพยายามที่จะดึงงูออกมาแต่นำออกมาไม่ได้จึงต้องใช้ค้อนทุบคอห่านแล้วก็ยกออกมาครับจากนั้นได้ช่วยกันจับแล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ เจ้าของบ้านหลังดังกล่าวเปิดเผยว่าขณะสามีกำลังเข้าห้องน้ำปรากฏว่างูที่อยู่ในคอห่านได้ฉกจุดสำคัญใกล้กับโคนขาโดยเส้นเลือดใหญ่บาดเจ็บสาหัสครับคนในบ้านและก็หน่วยกู้ภัยจึงนำตัวส่งโรงพยาบาล ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำวิธีปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่ถูกงูกัดอย่างแรกนะครับคือผู้ที่ถูกกัดต้องตั้งสติไม่ควรวิ่งไปมาเพราะจะทำให้พิษกระจายได้เร็วต่อมาควรล้างแผลล้างแผลด้วยน้ำสะอาดหรือว่าน้ำเกลือล้างแผลแล้วก็ใช้เชือกหรือว่าผ้ามัดเหนือบริเวณแผลที่ถูกงูกัดประมาณหนึ่งข้อ มัดให้แน่นนะครับแล้วก็ใช้ไม้ช่วยกันช่วยดาม ในระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลทุก สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีก็คลายผ้าที่มัดไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็มัดใหม่ที่สำคัญคือห้ามดูดพิษจากแผลที่ถูกงูกัดเพราะว่าผู้ที่ผู้ที่ถูกงูกัดถ้ายิ่งดูดแผลจะยิ่งเพิ่มพื้นที่ที่จะทำให้พิษกระจายเข้าสู่กระแสเลือดได้เร็วมากยิ่งขึ้น ดังนั้นประชาชนที่ต้องทำงานใกล้กับพื้นที่เสี่ยงควรเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นครับแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในการปฐมพยาบาลและก็หากถูกงูกัดต้องรีบนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันทีครับ